มวยดีมวยไทยยังอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินช่วงนี้กระแสมวยไทยสองเวทีมาตรฐานกำลังคึกคักจัดหนักทุกศึกวันนี้เป็นคิวของศึกสอสมหมายแฟนมวยสบายใจหายห่วงมวยชกกันสนุกมีนับมีน็อกกันอีกแล้ว เริ่มที่คู่ของน้องบอลสอศักดิ์สยามมุมแดงเป็นมวยแข้งเข่าที่ฟอร์มกำลังสดหมดกับแสงดาวเล็กสอสง่าโคกภูยิมเป็นมวยเข่าแรงแทงเจ็บคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด ปอนด์เข้าสู่ยกที่สองจากจังหวะที่ทั้งคู่แลกอาวุธวงนอกสลับวงในแต่เป็นน้องบอลที่ล็อกกดคอโน้มลงมากระทุ้งเข่าซ้ายเข้าหน้าของแสงดาวเล็กชุดใหญ่ล้มลงไปนอนกองกับพื้นให้กรรมการจับยุติการชกทันทีพ่ายน็อกไปในยกที่สองนี่เอง ส่วนคู่เอกนำรายการมุมแดงวีระชัยววิวัฒนานนท์จอมถีบหน้าเก๋าเกมบู๊กับหนึ่งพิชิตเกียรติชูไทยเป็นมวยฝีมือเข่าแรงแข้งหนักคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์การชกมาถึงยกที่สามยกนี้เป็นหนึ่งพิชิตเริ่มติดเครื่องเดินหน้าเตะขวาตัดล่างวีระชัยถีบขวาสกัดหนึ่งพิชิตอาศัยร่างกายที่สดกว่าเดินหน้าเตะขวาคว้าในหวังตีเข่าแต่วีระชัยก็ดักถีบดักแทงกันไว้ได้แล้วก็เป็นจังหวะที่หนึ่งพิชิตเดินเบียดต่อยขวาต่อยซ้ายเข้าล็อกแขนจังหวะนี้วีระชัยคว้าคอแทงเข่าซ้ายเข้าเต็มห้องเครื่องของหนึ่งพิชิตแล้วหักทิ้งลงไปนอนกองกับพื้นกรรมการไม่นับพยายามเรียกให้หนึ่งพิชิตลุกขึ้นแต่หนึ่งพิชิตกุมกระจับบิดตัวไม่ยอมลุกขึ้นกรรมการเลยนับได้ถึงห้าแล้วฟันมือจับยุติการชกวีระชัยววิวัฒนานนท์ก็เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามแบบไม่ต้องเหนื่อยนัก ปิดท้ายที่มหกรรมมวยหญิงโลก Women Fight มวยไทย World Championship สองพันสิบเจ็ด ช่อง ยี่สิบแปด ถ่ายทอดสดจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเพชรจีจ้าอมีคุณยอดมวยสาวอัจฉริยะวัยเพียง สิบห้า ปีจากจังหวัดชลบุรีในมุมแดงวันนี้แม้จะต่อน้ำหนักให้เฮเลนภูเก็ตท็อปทีมจากอิตาลีถึง สอง กิโลกรัมแถมรูปร่างก็เสียเปรียบกว่าแต่ยังโชว์ความเหนือชั้นเอาชนะคะแนนไปได้แบบสวยงาม